ยิ่งเขาแล้วบ่ เปิดแล้วครับ เตะของมันไก่ครับจุกขั้วมื้อนี้ เสียบเนาะ
แซ่บนัวก็ครับครับครับ
มาจากไหนนี่ได้ยังกินแน่นี่ โอ้กินผู้เดียวบ่พี่ แม่นบ่นึกว่ากินผู้เดียว
มากินเสียไหมก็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 ว่าจะไปกินน้ำไหม
เริ่มเริ่มสิออกแล้วเราได้นี่
ก็ว่าจะไปกินน้ำ
เปิด
ตาแฟนคลับบาวเพิง
เปิด เปิดนะ
ตายตลอดเลยเอ้ยอันนี้มัน อันนี้ไม่เป็นเสือออกมา
เห็นบ่ เห็น
สวัสดีลูกคืนนี้มันมาเด้อ
ขอบคุณครับ
ผู้ใดบ้านอย่าง พ่อนาบ้านอย่าง
หัวหน้ามาม่ายังมาม่ายังฝ่ายพาป่ะครับ ไม่หัวหน้าว่าฝ่ายพาป่ะพี่
พระเอกเพิงสถานที่แสดงเขาเปลี่ยนแล้ว พระเอกกีตะเนี่ย
อืม
ถ้ากันไปนอนใส่
นอนเจียใส่งานหนักพี่น้องเอ้ย
เราจะกินแล้วอ่ะจะกินแล้วก่อนกันดีนะ
จอยหมดเหรอ มาหอดเพียแล้วใส่งานหลายไหม จอยหมด
ทักทายเข้ามาได้นะคะตอนนี้ยอดคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ป่ะครับตอนนี้พันเก่าครับ ไหว้พระสามทุ่มตรงเราเริ่มทำการแสดงนะครับผมไหว้พระเราก็จะแต่งหน้านะครับผม เอาพระเอกเพียร ไปไหว้พระปะ
ไปเอาไปพาเดี๋ยวแบงให้ออกมาครับพี่น้อง
ไปเอาแปรงไปค่ายออกกับพี่น้องนะเจ็บหมานมือนี้
เพราะว่า ผู้ใดบอกว่าแผลผ้าค่อยหนาเยอะ
บอสว่า
แต่ว่าพี่น้องญาติหนาเยอะ
แซวลูกๆก็นะ
มาทางขาเนี่ยครับ
ดูแลสุขภาพด้วยลูกได้ข่าวน้องแดนเซอร์ไม่สบายกันพาผมก็สบายกันหลายครับเนี่ย ความหัวหน้ากับไข่น้องกับไข่มันจะคนกับความเมื่อกี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งหนาวทั้งแดดทั้งหอนนะครับ ตามนี้ น้องบีบีนะครับ สวยหลาย สายฟ้าด้วยพี่น้อง มีซอยยุกาสิทธิ์ครับครับแม่คนละงานกับคนนะครับวันนี้เนาะ หน้าเวทีไปลูก ไหว้พามกันเด้อครับ ครับ ฝ่ายฟ้าทั้งวันเด้อพี่น้องเด้อ